หนึ่งสองสามหมู่สี่ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด กับเท้าคุณปู่ที่เคารพ ผมได้รับของของคุณปู่ที่คุณปู่ให้ผมเอามาให้ลุงเอ มีแตงโมมะเฟืองทุเอ้ยฝรั่ง ทุเรียน ลำไย องุ่น มะม่วง มะไฟ มะปราง แล้วก็ยังมีผักอีกหลาย ๆ อย่าง มีผักโหระพากะหล่ำปีบรอกโคลีแครอท ยอดกระถิน ฝักกระถินด้วยนะครับลุงเอ คุณปู่ครับ ผมมีเรื่องอยากให้คุณปู่ช่วย ช่วยส่งเงิน ค่ารักษามาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คุณปู่ ผมจะเอาไปรักษาแม่ที่เข้าโรงพยาบาล ต้องการค่ารักษาประมาณสองหมื่นบาทครับ คุณปู่ส่งเงินมาให้ผมเถอะนะครับ คุณปู่ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณปู่ร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณปู่ ด้วยความเคารพอย่างสูง วรรณกรลาเทศ
โอเคค่ะ